รีวิวน้ำหอมวันละขวด
เริ่ม
วันนี้มากับบ้าน Lattafa ค่ะ เป็นตัว Oud for Glory ตัวนี้
อืม
กลิ่นก่อนเลย
ขวดเขาสวยนะ
ขวดดูแพงมากเลยนะ
ใช่แบบว่าดูเล่นทรงเล่นแสงมากเลยค่ะ
สวยจริงทุกคน
อืมกลิ่นเขามีความสะอาดนะ
แต่ว่าแบบพอได้กลิ่นครั้งแรกก็คือมีความอูดอะแต่ว่าเป็นอูดที่แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นอะ
อืม แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีกลิ่นแบบยาง
อืม
มันดูหวานหวานแบบนิดนึงนิดนึงติดติดหวานหน่อยหน่อย
อืม ใช่ แต่ว่า
อืม
ความอูดอะจะบอกว่า
เปิดมาเลย
ก็เออเปิดมาเลยก็คือถ้าไม่ชอบแนวอูดอะอาจจะแบบข้ามไปก่อน
เปิดเลย อืม
แต่ถ้าชอบก็คือจัดได้เลยค่ะตัวนี้
แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบอาจจะคิดว่ากลิ่นตัวเนี้ยอาจจะแก่ค่ะแต่ว่าถ้าคนที่ชอบนะคะ
อืม
ควรจัดค่ะควรตำ
ไปแบบว่าทำงานหน่อยลุคดูแบบดูโตนิดนึงแล้วก็ตัวเนี้ยก็จะมีความแบบดูเรียบหรูดูแพงอยู่
อืม ใช่ค่ะเหมาะกับงานกลางคืนหรือว่าออกเดทหรืออะไรอย่างนี้ได้เลยอืม
อืม ใช่ใครที่อยากลองนะคะแนวอูดที่แบบใช้ได้ง่ายๆอ่ะทุกคนไปเลยค่ะตัว
ตำได้เลยค่ะ
Oud for Glory จากบ้าน Lattafa ค่ะ